ทำไมห้องนี้มันมืดจัง ครั้งที่แล้วเหมือนผมเล่นไม่มืดนะ นี่คือห้องเก็บของนะครับ ที่ใช้กุญแจ สองแสน กว่านะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าในโหมดปิดกั้นเนี่ย จะได้ของดีขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย ถ้าใครจำได้ในคลิปที่แล้วที่เราเล่นโหมดธรรมดามันมีปืน drop อันนึงนะ
Nope.
อันนี้คือไม่มีเลยครับ ตู้เซฟไฟฟ้านี้ ครั้งที่แล้วเกลือนะ เพราะว่าเล่นโหมดธรรมดา แต่ครั้งนี้คือโหมดปิดกั้น
Nope.
โอ้โห
Nope. Nope.
โอ้โห เรียบร้อยครับ กุญแจดอกละสองแสนกว่า อุ้ย ไอ้มนุษย์บอส ตรงไหนวะเซฟฟรี
<laughs> Yeah, boy.
ตรงนี้น่าจะเป็นเซฟฟรีที่เรายิงบอส อุ้ย เหยียบกับระเบิด โอ้โห ลืมดูครับพี่ เดี๋ยวเราออกเลยแล้วกันนะครับทุกคน พอดีว่าเสียงปืนเงียบไปแล้ว ตรงนี้มีคนดักปะเนี่ย นี่คือทางออกวิ ชิบหายละ ชิบหายแล้วทุกคน มันมีศพว่ะ แบบนี้มันมีกลิ่น โดนดักปะเนี่ย ระวังให้ดีนะครับ ไอ้ตรงนี้มันมืดนะ เฮ้ย มีศพอะไรอะ หรือว่าเขาน่าจะออกไปแล้วปะ เช็คให้ดีทุกคน โห ของเขาทิ้งเอาไว้ ไอ้นี่มันทิ้งศพเอาไว้ นี่เราเห็นเราเป็นคนเก็บขยะใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เกาะสี่ จี เอส ทู เฮ้ย เอาปืนไปแล้วนะครับ เขาไม่เหลือ อุ้ย เหล็กใหญ่ เอฟ เอ ครับทุกคน เฮ้ย นี่มันขยะที่เหลือ เอาไว้ให้เราเหรอ อูกระเป๋าใหญ่ มีของด้วยครับ พ่อค้าเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ โอ้โห นี่แหละครับ หน้าที่ของเราเลยครับ คนเก็บขยะอย่างเราครับ เก็บขยะเศษเหลือจากคนรวย <laughs> ทำไมอนาถาจังวะ เอฟ เอ ก็หมื่นห้ากระเป๋าก็สองหมื่นแล้วของข้างในอีกนะครับ สองแสนทุกคน อาชีพเก็บขยะในฝันครับ เก็บขยะจากคนรวยเป็นไง นี่ขนาดเราไม่ได้อะไรเลยนะ เปิดเซฟก็เกลือนะครับ แต่มาได้ขยะจากคนรวยอีกสองแสน เฮ้ย ผมชอบอาชีพนี้ว่ะ สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ มาเจอกันอีกครั้งในเกม Arena Breakout นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปลุยแผนที่ใหม่กันนะครับ นั่นก็คือแผนที่ท่าเรือนั่นเอง ซึ่งแผนที่ท่าเรือเนี่ยจะเป็นแผนที่ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเป็นแผนที่ที่ห้านะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดปิดกั้นด้วยนะครับ โดยโหมดปิดกั้นเนี่ยก็จะมีมูลค่าในการเข้า สามหมื่น อุปกรณ์ สามหมื่น แล้วก็ค่าเข้า ห้าพัน นะครับ ก็เหมือนกับแมปทั่วไปเนาะ พวกพื้นที่ไร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปลุยกันนะครับ ในแผนที่ท่าเรือปิดกั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับ นั่นก็คือจุดเกิดและก็จุดถอนกำลังนั่นเอง เพราะว่าการที่เรารู้จุดเกิดของศัตรูเนี่ย มันจะทำให้เราระมัดระวังรอบข้างได้นะครับ เมื่อเวลาเราเกิดเนาะ แต่ว่าด่านเนี้ยจากที่ผมสังเกตนะ คือมันเป็นด่านที่มีพื้นที่ค่อนข้างเล็ก เผลอๆเล็กกว่าคลัง อ่า คลังแสงด้วยซ้ำ แต่ว่าคลังแสงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีคนเกิดล้อมรอบมากขนาดนั้นนะครับ ลองดูจุดเกิดที่ผมขึ้นในรูปให้แล้วกันนะครับ ซึ่งรูปเนี้ยผมเอามาจากในเพจ Official ของทาง Arena Breakout นะครับ ก็ไม่ได้หาเองนะ <laughs> เอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ข้อมูลเกมต่างๆ ไม่ว่ารายละเอียดปืน อีเวนต์ หรือว่าข้อมูลแผนที่แบบนี้ก็ไปดูในเพจ Arena Breakout ได้นะครับผม นอกจากจุดเกิดก็คือจุดถอนกำลัง จุดถอนกำลังอ่ะผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าผมไม่ชัวร์ว่ามันล็อกไว้หรือเปล่านะครับ แต่เอาเท่าที่จำได้แล้วก็เล่นมาในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือจะมีจุดถอนกำลังแรกก็คือจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ ต้องไปกดสวิตช์นะ ซึ่งในระหว่างรอก็อาจจะโดนโจมตีก็ได้ จุดถอนกำลังทางออกใต้ดิน ซึ่งเราจะต้องรอให้เหลือ สิบ นาทีสุดท้าย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะ สิบ นาทีสุดท้ายแล้วก็ออกในคลิปที่แล้วอ่ะที่ผมออกก็เป็นทางใต้ดินนั่นแหละ แล้วก็จุดถอนกำลังที่ สาม สี่ ห้า อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นพวกใช้ dog tag สองอันนะครับ ใช้เหรียญตราบอสอะไรแบบนี้ หรือถอดกระเป๋าเพื่อที่จะออกเหมือนกับแผนที่อื่นเลยนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะสุ่มจุดที่มันจะให้ใช้เงื่อนไขเนี่ยต่างกันหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าในการเล่นแต่ละรอบอ่ะเราก็จะต้องกดดูเอาแล้วกันว่าเหลือจุดถอนกำลังไหนที่ออกได้นั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราอาจจะรู้หรือไม่ต้องรู้ก็ได้ เอาเป็นว่ารู้ดีที่สุดนั่นก็คือจุดเกิดบอส ซึ่งจุดเกิดบอสเนี่ยผมไม่มั่นใจจริงๆ แต่ผมเจอบอสที่อาคารบริหารนะครับ ซึ่งก็คืออาคารที่มีอ่ากุญแจตู้เซฟไฟฟ้า หรือว่ากุญแจจริงๆมันมีกุญแจหลายห้องอ่ะไออาคารเนี้ยนะครับ มันจะมีบอสอ่าเดวินเกิดนะครับ ซึ่งเป็นบอสที่ใส่เกราะห้า ใครที่ดูคลิปผมที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าผมไปจัดการมาแล้วนะ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยมันจะ drop ปืน อาร์ พี เค หรือไม่ก็เป็นปืนใหม่ เอ อี เค นะ เออถ้าจำไม่ผิด เอาเป็นว่ามันจะ drop สุ่มใช้สองปืนนี้แหละนะครับ แล้วก็มันจะใส่เกราะห้าด้วย เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับสามสิ่งที่ควรจะรู้ก่อน ซึ่งถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะทำให้เราแบบวางแผนแล้วก็เล่นได้แบบเข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่จะรอดไม่รอดก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เพราะผมเองก็เล่นไม่กี่เกมนะครับ ผมก็ไม่รู้มุมมุมดักมุมซุ่มเออซึ่งแผนที่เนี้ยขึ้นชื่อเรื่องการโดนดักเยอะมากสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นปืน สกา แอล แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นปืนใหม่ที่อัปเดตเข้ามา โดยที่จะมีให้แลกในสายข่าวต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไปลองดูก็ได้นะ มันมีหลายปืน แต่ว่าวันนี้ผมจะเอาสกาก่อนละกัน เพราะว่าราคามันไม่ค่อยแพง คือใช้ของในการแลกเนี่ยไม่ราคาสูงมาก ประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน เนี่ยก็แลกได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะซื้อในตลาดเนี่ยก็มีนะคือในตลาดก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ประมาณนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็เป็นปืนที่ไม่ได้แรงนะครับ เป็นปืนตระกูล เอ อาร์ ที่ใช้กระสุนไซส์ ห้าจุดห้าหก เอ็กซ์ สี่สิบห้า นะครับ ก็อัตราลั่นแค่ ห้าร้อย ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับปืนตระกูล เอ อาร์ ด้วยกันนะครับ เทียบกับ เอ เค เนี่ยที่ หกร้อย เนี่ยยังน้อยกว่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปืนนี้ผมว่าไม่น่ารอดในระยะใกล้นะครับ คือผมมองว่ามันน่าจะต้องยิงระยะกลางๆหรือไกลขึ้นไปหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเจอปืนที่ยิงเร็วๆลูดเนี่ยแตก และเป็นปืนที่ผมไม่ชอบด้วย เพราะว่ามันลั่นช้านี่แหละนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องทดแทนโดยการใช้กระสุนเจาะสี่นะทุกคน ไม่งั้นเนี่ยไม่น่าเจาะสี่เจาะห้าเลยแหละ ไม่งั้นเนี่ย damage ไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะทุกคน เพราะว่าค่าเดิมๆของมันอ่ะเป็นปืนที่ไม่ได้ดีดมากนะครับ แล้วก็มีค่าการศาสตร์ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โห แล้วดูจุดนี้ นี่ใช่จุดไอ้นี่ปะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดจุดนี้จะเป็นร้านอาหารที่มีคนเกิดล้อมรอบเยอะนะครับ ซึ่งก็อันตรายมากนะ เพราะมันเป็นจุดที่มีอ่าเซฟฟรีนะครับ คนน่าจะมาแย่งกัน เอามาถึงมีเสียงปืนเลย เห็นปะ ผมบอกละ เนี่ยข้างหน้าเราเป็นร้านอาหารนะทุกคน คือแบบมันมีทางวิ่งเข้ามา สองสาม จุดไง เนี่ยมาถึงก็ยิงกันแล้วเห็นปะ อย่างกับคลังแสงเลยเห็นไหม ความรู้สึก คือแป๊บเดียวก็มีเสียงปืนละ เผลอๆผมว่าเจอกันไวกว่าคลังแสงอีก สำหรับผมนะ เฮ้ยมีคนวิ่งมา ลั่นเข้าหัวครับโอ้โหแต่ว่ายิงช้านะเหมือนปืนเคาะเลยแปะแปะแปะเฮ้ย ดี บี เอส ปะเนี่ยโห ดี บี เอส จริงด้วยครับผมเคยเจอแล้วนะแต่ว่า ผมไม่ได้เก็บนะครับเพราะเห็นราคามันถูก แต่นี่คือไปดูในราคาตลาดเนี่ยขายได้สองหมื่นเลยนะโอ้โหนี่มัน พ่อค้ายาครับเก็บไอ้ dog tag เขาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราออกในทางออกฉุกเฉินด้วยนะครับสไนอะไรอะ เดี๋ยวก่อนทุกคนเพื่อความปลอดภัยครับจริงๆทางนี้เข้าไม่ค่อยดีนะเนี่ยมันมีหน้าต่างอันนี้แล้วก็ประตูมืด เนี่ยมองไม่เห็นนะคือมันต้องเอาไฟฉายจริงนะครับด่านเนี้ย ข้างนอกก็สไนยิงข้างในก็ เฮ้ยมีเสียงคนข้างบนว่ะ อันนี้คนแน่นอนนะครับ โอ้ดูดิเห็นไหมมันมืดนะทุกคน เอ้ากระสุนปลอมปะเนี่ย โอ้โหยิงบอทไม่ตายครับ แต่ว่าบอทปิดกั้นเขาใส่เจาะสามนะ เกาะสามมันก็เลยถึกนิดนึง ทางขึ้นนี้อันตรายนะครับทุกคนผมไม่แนะนำนะครับ มีคนดักปะมันต้องมีดิเมื่อกี้ยังยิงกันอยู่เลย เนี่ยคือทางขึ้นนี้มันโดนดักข้างบนได้ที่จริงผมแนะนำให้ขึ้นฝั่งนู้นนะ ผมว่าเขาอยู่ฝั่งนู้นว่ะ เฮ้ยไม่มีการขยับแสดงว่า ไปไหนอะ เนียนอยู่ปะเนี่ย เซฟเปิดไปแล้วด้วยครับ ห้องนี้ปะวะ <laughs> มันมีศพ มันเนียนอยู่แน่เลย เฮ้ย บันไดเหรอ ไม่เนียนเจ้ามนุษย์โอ้โหใส่หน้ากากฮาโลวีนสีแดงขนาดนี้ลูกซองเหรอเฮ้ยทำไมเจอแต่คนใช้ลูกซองก็ไม่รู้อะทุกคนเนี่ย ลูกซองกำนันแล้วก็ปืนพกสอง สองกระบอกนะครับโอ้โหปืนสองหมื่นห้า ปืนพกแพงกว่าลูกซองอีกอีบ้า โหเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อสองศพที่เราเก็บมีแต่ยาเลยครับ แทบไม่มีอะไรเลยทุกคนแล้วดูและเก็บแค่นี้สี่สิบห้ากิโลครับดูดิผมเดินไม่ได้ละ เก็บแค่สองศพนะแล้วไม่มีอะไรด้วยนะครับหนักมาก <laughs> เดี๋ยวเราลองไปออกอ่าทางออกกันนะครับตรงนี้อะไรอ่าตรงนี้เป็นอุโมงค์ครั้งที่แล้วที่เราเข้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับต้องไปกดสวิตช์ใช่ไหม ซึ่งกดสวิตช์เสร็จมันต้องรอเวลาอีกนะทุกคนให้เฮลิคอปเตอร์มารับซึ่งผมว่าอันตรายเพราะว่าในระหว่างรอเราน่าจะโดนถล่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูจุดอื่นๆกันอันนี้อันนี้คือจุดที่ผมจะออกนะครับคือใช้ dog tag สองอันนะอันนี้ผมพยายามฟาร์มให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับว่า นี่คือปิดกั้นนะครับ มันจะได้ของ rate ประมาณไหนเอาจริงๆอ่ะก็ไม่เท่าคลังแสงหรอกแต่ว่าโอ้โหดูดิ เฮ้ยจริงๆมันต้องออกของ ม่วงบ้างหรืออะไรบ้างนะของดีๆหน่อยนะครับ อันนี้คือเจอของขาวซะเยอะเลยนะของขาวก็คือของเกรดต่ำนะครับดูดิเห็นปะ ตะปูอย่างเงี้ยทุกคนไม่มีใครดักนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันออกกี่วินะอุ้ย มีที่กระบังว่ะทุกคนโอเคอุ้ยสิบวิเองครับ เฮ้ยอันนี้ดีนะเพราะว่าสิบวิแล้วดูมันมี รถป้องกันด้วยถ้าไม่โดนระเบิดคือเรารอดได้เลยนะเนี่ย สิบวิคือแป๊บเดียวเองนะครับทุกคน <laughs> เออออกแบบนี้ดีเหมือนกัน dog tag สองอันอะได้อาจจะไม่เยอะนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน เพราะว่าเขาไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับมีแต่ลูกซองแล้วก็ลูกซองนะนะครับเนี่ยดูดิทุกคนเห็นปะคือผมยังไม่ทันได้วิ่งเลยเสียงปืนมันมาแล้วอะแล้วมันมีเสียงใครเดินอะไรวะ บอทหรืออะไรเนี่ย มาย่องกันนะ เสียงปืนทำไมน่ารักจังเลยเสียงปืนสกาไม่ค่อยคุ้นนะ ผมไม่ค่อยคุ้นว่ามันเป็นเสียงนี้นะครับเฮ้ยอันนี้มันอู่รถ เฮ้ย อู่รถนี้มันมี ทางเชื่อมนะครับทุกคนอันตรายมากครับเนี่ย มันมีทางที่แบบเห็นปะสัญลักษณ์ขึ้นแล้วมีคนอยู่ ซ้ายเรามันเป็นทางโล่งนะถ้าผมจำไม่ผิด ยิงกว่าจะตายไอ้ฝั่งนี้มันมีคนครับเนี่ย มันเป็นตึกที่มันมีอ่าตึกอะไรนะเมื่อกี้ เห็นปะเห็นปะได้ยินเสียงใช่ไหม มีเสียงเปิด <laughs> มีเสียงเปิดหาของ คือตึกนี้ก็มีคนและไอ้ซ้ายมือข้างนอกก็เป็นทางโล่งมีคนอีกเราจะไปไงทุกคน ไปยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมจะฟาร์มให้ทุกคนดูไปด้วยแล้วกัน ว่าว่า rate drop เป็นยังไงทั้งที่เราก็เกลือมา สองสาม เกมแล้วเนี่ยไอ้นี่มันไม่น่าจะยิงตรงนี้ได้นะตึกเนี้ยผมก็ไม่ชัวร์นะทุกคนคือจุดดักมุมมุมอับสายตาจุดไม่คาดฝันคือมันเยอะมากครับ แล้วใครทักอะไรมาเมื่อกี้ เฮ้ย เพื่อนเขาไปไหนอะคือเขาแค่น็อกด้วยนะทุกคน ข้างหลังเรายิงแล้วอุ้ย เอาใครยิงอะไรวะเฮ้ย เดี๋ยว เห็นละทุกคน มันสไนว่ะใช่ปะเนี่ยมันแปะแปะเก็บเสียงปะเนี่ย เก็บก่อนบวกห้าก่อนคนนี้ใช้ปืนเลยเนี่ยโอ้โหไซก้าปืนลูกซองอีกแล้วไปเร็วครับ ไปเร็วครับ ก่อแตกเลยผมยิงเขาก่อแตกเลยโอ้โหแล้วข้างหน้าครับซัดกันแล้วทุกคน มาว่ะมีเสียงเปิดประตูแล้ววิ่งมาว่ะ ถามจริง คือ มันลั่นช้ามากครับทุกคนจนจนไอคนเมื่อกี้เขาเอาลูกซองยิงสวนผมเกือบตาย <laughs> เกือบตายไปดิแขนหักเลยเห็นปะ เฮ้ยทำไมมันเดี๋ยวนะแล้วเราจะออกยังไงวะทุกคนคือทำไมมันมันดูแบบทางไปไหนก็เจอคนก็ไม่รู้ เสียงอะไรอะเหมือนมีคนเสียงเฮ้ยเหมือนมีคนเจ็บครับ มีคนเจ็บเหรอปั๊มยาเหรอนาย หรือเขาร้อง โหเราต้องเลือกแล้วครับทุกคนว่าระหว่างเราจะดักรอซุ่มอยู่ที่นี่หรือว่าเราจะ ตัดสินใจไปเก็บศพแล้วก็อาจจะตายก็ได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแล้วตอนนี้ ไอ้ในตึกนี้มันก็นี่มันก็นิ่งเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยผมติดอยู่ตรงนี้นานแล้วนะ นานสี่ห้านาทีแล้วเนี่ยทุกคน เอาไงดีเนี่ยจะไปเก็บศพได้ไหม ศพนี้ก็มีนะครับเนี่ย สามศพยังไม่ได้เก็บ โอเค รอใครมาอีกเนี่ย เสียงอุ๊ย มันใช้สไนว่ะเฮ้ย ไปดูหน่อยสิอย่ายิงผมนะครับพี่แต่งเต็มขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน ขออนุญาตเอาไปขายเลยแล้วกันนะครับ เจ็ดพัน โหคือสโคปกับอันเนี้ยสโคปกับเก็บเสียงก็แพงกว่าปืนแล้วนะครับโอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับอุ้ยแต่ได้กระเป๋าใหญ่เอากระเป๋าใหญ่ไปก็ได้เนี่ยคือไม่เอาอะไรมาเลยคนนี้เอาไม่เอากรอบไม่เอาอะไรมาเลยครับ ไม่ใช่บอทว่ะทุกคนไม่ร้องครับ ถ้าบอทมันจะต้องร้องบ้างวะ อันนี้มันไม่ร้องมันวิ่งหนีไปเลยอะ โอ้ยไรซ้ายมือ เฮ้ย คนหรือบอทวะสรุป ผมปีนขึ้นไปยิงข้างบนได้ไหมเนี่ย เปิดได้ป่าวะประตูนี้ คนไม่ได้เอ้ย โอ้โหคน ไอ้บ้าเฮ้ยเฮ้ย ผมก็ว่าอยู่เหมือนเห็นหัวขยับขยับไอ้เราก็ ไม่คิดว่าหน้าต่างนี้มันจะแบบโอ้โหดูดิเห็นป่ะจุดมุมดักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากครับผมเองก็ไม่รู้จุดเหมือนกันทุกคนอย่าบอกว่ามันชาร์จเลยนะอุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยมันโดนระเบิดผมป่ะ เฮ้ยโอ้โหเอ้ยไปไม่ได้เขาน่าจะเจ็บนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงดังเอื้อ แล้วทำไมมันเดือดจังครับตรงนี้ ซ้ายมือข้างหลังเรามาครับ เฮ้ยลูกซองเฮ้ย โอ้โหจ่อสามยิงไม่เข้าทุกคนชิบหายแล้วเฮ้ย อ้า <laughs> มันมายิงหลังเรา ดูดิทุกคนมีแต่คนใช้ลูกซองครับรู้สึกว่าลูกซองมันเจอบ่อยมากนะ คือแผนที่นี้มันบอกกับลูกซองอะไรประมาณนั้นปะ มาจะลูกซองลูกซองผมจะวิ่งใส่ด้วยสกานี่แหละครับทุกคน ไหนๆก็ไหนๆละ ถึงแม้มันจะไม่บอกก็ตามหุ่นแล้วดูมันมืดขนาดนี้ถามจริงเถอะพี่ชาย เนี่ยมีใครเห็นไหมทุกคนมีใครมองเห็นอะไรข้างในไหมเนี่ยขนาดยิงเปิดแสงไปละ ข้างหลังก็เคาะกันอีก อุ๊ย ไม่มีอะไรนะทางขึ้นทางไหนวะเนี่ย ขอเก็บเอกสารนะครับเผื่อได้ซีดี เผื่อได้ซีดีจะเจอ แอล ซี ดี โอ้โหได้เอกสารเล็ก เนี่ยมันมีคนอยู่ข้างบนเห็นปะ อันนี้อะไรอ่ะ พี ซี ฟาร์มได้ไหมครับเนี่ยรอยเท้าขึ้นแล้วก็ข้างซ้ายเรานี้แบบเสียงแบบชัดมากครับ อุ้ยอุ้ย มีคนวิ่ง รอเลยทุกคน เหมือนจะสองคนด้วยครับ รอดักยิงก่อนเลยผมอะ มันมีเสียงข้างนอกด้วยวะเนี่ย เดินไม่ออกเดินไม่ออกเมื่อกี้ ไอ้ทางนี้มันไปยังไงเนี่ยเอ้า มีคนเหยียบบันไดแต่มันอยู่อีกฝั่งนึงครับ เพื่อนเขาย่องมาเนี่ย ได้ยินเสียงไหมทุกคนเห็นไหม ไม่มี เพื่อนนายอยู่ไหน น่าจะสามคนนะแต่อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหนครับ ทางนี้มันทางลงปะเนี่ย คือมันเสียงมันวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับผมก็เลยผมยังไม่กล้าลงไปนะเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกซองหรือเปล่าไงทุกคน แต่ผม ว่ามันยิงตรงนี้ได้ปะเอาไม่ได้ กระโดดลงไปกลัวขาหักครับไม่ใช่อะไร เนี่ยเสียงยังอยู่ข้างล่างอยู่นะ เออปล่อยเขาไปแล้วกันนะครับตรงนี้มันไปไม่ได้นะนี่ แสดงว่าเขาอยู่ข้างล่างต้องลงไอ้ทางที่เราขึ้นมางั้นผมฟาร์มละผมไม่ <laughs> ผมไม่สนใจอะไรละ อุ้ย เอ็ม ดี อาร์ อุ้ย หมวกห้านะครับอันนี้เป็นหมวกห้าแบบหูหนวกเพราะฉะนั้นเราไม่เอาไปนะครับเดี๋ยวเอา เอ็ม ดี อาร์ ไปแล้วกัน สี่หมื่นเลยนะ คนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหเอ้ยกระเป๋าใหญ่อยู่ครับเก็บไปก่อน เดี๋ยวเราแก้ปริศนาแป๊บนึงนะครับทุกคนผมจะเอาไปให้หมดเลย คือแค่นี้ก็ตัวหนักแล้วครับสี่สิบกว่าโลละ
เดี๋ยวเราจะเอาปืนไปครับแล้วก็วิ่งออกผมไม่น่าเปิดตู้เซฟละขออนุญาตแก้ไขปริศนาแป๊บนึงครับอันนี้ก็ขายอยู่นะครับอย่างน้อยก็สามร้อยบาทร้อยสิบร้อยสิบประมาณนี้แล้วก็พวกยาไม่แพงครับก็เก็บไปหมดเลยครับยาพันอันนี้ที่เราไม่ใช้เลยเราไม่ใช้ก็ใช้ก็เก็บไปนี่ก็เอาไปคือของที่ใช้เราไม่ได้ตัวนะครับแต่ผมไม่ใช้กระเป๋าประมาณนี้ครับอันนี้คือที่ผมใช้อันนี้เอาไปนะ ก็เอาละเดี๋ยวเราจะบอกนะ เฮ้ยอันนี้วะก็เออใส่กระเป๋าเล็กก็ใส่กระเป๋าใหญ่ผมเอาออกเนี่ยเดี๋ยวคิดก่อนกันกดไว้ว่าอะไรแพงอะไรถูกเอาที่ถูกออกผ่าตัดสี่อ่ะกระเป๋าต้องใช้สี่คูณสี่นะคนผ่าตัดมันสี่พันไม่ห้าพันกระสุนมันก็แพงก็เจ็ดแปดพันนะครับก็เลยถูกกว่า โอเคแล้วก็สี่คูณสี่วันนี้เออเอ้ยที่ไหนดีวะสี่คูณสี่นี่อันนี้ก็อันนี้แพงครับอันนี้ออกแล้วนะฮะต้องเดี๋ยวผมใส่ใส่กระสุนยาก็สี่พันครับ อันนี้ไม่ใช่เราก็ลืมไปผมว่าทำไมผมมองตั้งนานแล้วผมนึกไม่ออกว่าอะไรมันถูกวะเออใช้ได้ครับแต่เราก็ใส่ผมก็ต้องใส่กระเป๋าเล็กแล้วก็ใส่กระเป๋าใหญ่
นี่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้แล้วน้ำหนักเท่าไหร่ห้าสิบกว่าโอ้โหจะเดินได้ป่าวเนี่ยนี่นะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะทุกคนก็ตรงถนนเลยเดี๋ยวผมจะลองไปออกดูเห็นไหม มันจะขึ้นยังไงนี่เห็นไหมมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะก็คือมันจะบอกเลยว่าสวิตช์อยู่ตรงนี้อันนี้คืออัปเดตใหม่นะครับด่านอื่นๆก็บอกเหมือนกันนะเหมือนคลังแสงก็จะบอกตำแหน่งแบบนี้เหมือนกันไกลนะเว้ยตรงนี้นะตรงตรงแบบว่าตึกข้ามนี้เลยปะ ข้างบนปะเนี่ยโอ้โหเอ้ยแล้วทรายวิ่งมาครับ โอ้โหไม่หลบเอ้ยมันหลบไม่ได้แสดงว่าข้างบนเหรอ <laughs> เวรกรรมมีจริงครับเราไปดักเขาเขาก็ดักกลับเออ ก็โอ้โห เอช โฟร์ ครับ เอส เค สี่ เอ้ยปืนอะไรวะ เอช โฟร์ เอช โฟร์ หรือ เอช เค วะผมนึกชื่อไม่ออกละ มึนละ โอ้โหจริงๆตรงนี้ถ้าผมนอนผมรอดนะ เนี่ยเขาก็ยิงหามุมยิงเราอยู่ แต่ใครจะไปรู้ครับมุมนี้ถ้าไม่โดนยิงไม่มีทางอ่ะที่จะรู้ว่ามันดักได้มันมีตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับสำหรับแผนที่อ่าท่าเรือนะครับก็รอดบ้างไม่รอดบ้างปรับปนกันไปเอาจริงคืออย่างที่เราเล่นกันไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าด่านมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะถึงมันจะเล็กผมว่ามันเล็กกว่าคลังแสงอีกนะแต่ว่ามันมีพื้นที่ที่มันซับซ้อนแล้วก็มีอาคารตึกอะไรพวกนี้เยอะนะครับทำให้มุมดักหรือว่ามุมซุ่มโจมตีเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายซึ่งผมเองก็ไม่ได้เล่นเยอะถูกไหมพอไปเจอมุมแปลกๆโดนยิงเนี่ยก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นเลยและที่สำคัญที่เราสังเกตได้เลยคือหลายคนใช้ลูกซองกันซะเยอะเลยนะครับสังเกตง่ายๆเลยอย่างที่ผมเล่นไป สองสาม เกมอะเจอลูกซองทุกเกมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปหน้า <laughs> เราอาจจะลองมาเล่นลูกซองกันดูนะครับแต่ว่าคลิปนี้พอก่อน ไม่ไหวเพราะรู้สึกหักลบไปแล้วนี่น่าจะเท่าทุนนะวันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม